ก็ กลับสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะ พบกับ เจ็ด เค เจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็ ทำตามที่เคยพูดไว้นะ คือเปิดเจอก็จะเล่นให้นะ ซึ่ง ไปลองมา เกมสองเกมละ ไปลองก่อนหน้านี้ ตอนหลังจากเปิดเสร็จไปลองปั้นดูแล้วก็ทำ ทำทำไปก็ เอ้ย พอใช้ได้ เปิดออโต้ทิ้งไว้ กลับมาก็ พบว่าอูแพ้สองตาติด ปรับของไปแล้วก็ ตอนนี้ผมมาอัดประมาณ ทุ่ม ทุ่มสี่สิบหกอืม ในคอมเขาเขียนอย่างนั้นนะนะ ก็น่าจะประมาณทุ่มสี่หกนั่นแหละ ซึ่งผมก็ลองมาปรับของครั้งสุดท้าย แล้วก็เล่นดูก็ ก็ ก็ปาดเหงื่อใช้ได้เลย <laughs> แต่ ไม่ใช่ไม่ดีนะ คือผมเอามิเลียออกเพราะว่าถ้าเลือกหมากับมิเลีย มิเลียจะโดนโป้แทงหน้าโยกเอา ผมก็เลยเล่นประมาณนี้ ซึ่ง นางมี skill ที่ดีมากครับ
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
ฮิวเนี่ย แรงอยู่นะ ผมว่าแรงใช้ได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียด แบบถึงแม้จะโดนกดฮิวไปเยอะแล้ว แต่ผมว่ามันก็ยัง ฮิวได้ เอ่อ เยอะ เยอะมากๆ ใช่ เนี่ย ฟื้นฟู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันเยอะ ผมคิดว่าตอนแรกเขาจะฟื้นฟูแบบเป็น เอช พี ไปเลย ก็แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี อะไรเงี้ย เพราะว่า
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อ
การกดฮิวก็ จะไม่มีผลใช่ไหมล่ะ อืม แต่ ฮิวมาเป็นแบบนี้ก็โอเค โอเคอยู่ครับ ส่วนผมเอาหมาออกก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวโป้มันแทงหน้าโยกเอา แล้วทีเด็ด
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
ก็อารมณ์เหมือนมิสเตอร์อาร์เมอร์คือ มีลดความเสียหายห้าเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนของรัก สี่สอง อืม ก็ ก็พอได้นะ อืม ก็มาดูว่าทีมเวทที่แปะหมามาตัวหนึ่ง จริงๆจะเป็นเวทล้วนมิเลียนะ แต่ มัน มันก็ได้นะ <laughs> ก็ได้นะ แต่ ใส่หมาน่าจะโอเคกว่า ไม่ ไม่ ไม่แหละ โอเคอยู่มั้ง ลองดูครับ
โชคชะตา ดำเนินไปตามวิถีของมัน
ของเวทที่มาผมเลือกเป็น ไอเทม โอ้โห ตีไม่ติด โอเค ไปครับ เจอเหยื่อแล้ว ข้าจะขย่ำ ไปดอกหนึ่ง
ข้าไม่ควร
ล่วงครับ หนึ่งชีวิต โลหิตพุ่งพลาด เยี่ย <coughs> มาครับ โต้ไป เฮ้ย ลืมให้ดูของ เดี๋ยวค่อยดูตอนจบแล้วกันนะ <laughs> โฉกหน้ามาครั้งนี้ ข้าจะพลิกพื้นฟ้องนภา มาตบหน้าเรา fix damage แสนหนึ่ง ใช่ครับเหตุผลที่ผมอยากเล่นทาราก็เพราะว่า มันมีเพิ่ม cooldown และเฉียดตาย โอ้เขาใส่ต้านสถานมาด้วยต้าน cooldown โอ้แทงโดนหมาหมาเจ็บมาก มาโดนหมาข่วนเอา โอเคครับ <laughs> ชิบหายแล้ว ใส่ตัวต้าน cooldown ตัวเดียวพอนะ อย่าหลายตัวนะสวย โอ้ตีโดนหมา อืม damage หายไปเป้าหนึ่งครับ มาครับฝั่งนั้นกดเกตเรามาก่อน จงหายไปซะเถอะครับ เราลดอัตรา critical ของธาตุมืด ไปแล้วนะฮะซึ่ง มิเลียก็จะคีต่ำลง ซึ่ง ผมหวังว่ามันจะ ไหวนะ ในการเอาออกมาครับตามบัญชาดูฮิวเลือดครับบลึง เยอะนะเยอะนะทำไปเล่นไปเดี๋ยวลด damage ห้าเป้าอีก นี่เล้าโลมปะครับเนี่ยมาครับ เอาเวกไปติดพิษ stun ก็ ก็เนี่ยแหละฮะ ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าพอผม speed เก้าสิบเขาก็หนีไปเก้าสิบเอ็ดกันหมดแล้ว
แย่เลยนะคะ
โอ้ดีจังเลยครับเจอเก้าสิบเหมือนกัน ผมเจอเก้าสิบเอ็ดมาหลายตามาก ก็รู้สึกว่า ยังจะโต้ได้อีกเนาะ ยังจะโต้ได้อีกเหรอ มาครับ งูเพิ่ม cooldown ไปก่อน โอ้ชิบหายละ ของตัวเจ้าซะ โนอาผมไม่มีต้านพิษ ลำบากละ โนอาผมจะตายก่อน ไม่เป็นไรถ้าเลือดน้อยพระแม่คงจะฮิวให้ละมั้ง มาครับเขาทำให้ โนอาผมบล็อกไม่ทำเล็บ ทาราด้วย เวรแล้วพระแม่ฮิวไหมโอเค ไม่เป็นไรถือว่า ไฟเผาไป อืม ติดพิษไหม โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น อืมสี่เป้าตบหน้าไปครั้งนี้ เจ็บทั้งคู่ครับ ฝั่งเราขอแปลงร่างก่อน อุ้ยอย่ามีโดนมิเลียยิงนะ โดนมิเลียยิงตอนนี้เนี่ย โอ้ขอบคุณ เออ มาครับขจัด buff ไปก่อน แต่ อืมอยู่ขึ้นมาสามพัน โอ้โห จงร่ำร้อง ร่ำร้องแล้วผม ไพ่นี่ผมยัง โอ้แพ้แพ้ตานี้แพ้ชัดๆมาพระแม่ฮิวขึ้นมา
ตามบัญชาเทพธิดา ทางพวกเขาให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย
ห้อง โอ้ โชคดีเราขจัด buff ไปแล้วพิษหายไปแล้ว อืม
เหล่าผู้ล่วงลับแห่งนรกภูมิ
มาจงรับพิษคืนไปพร้อมกับสตัน
เวจีเอง
อืม ชิบหายแล้วโอ้โห แทงหน้ามาครั้งนี้ เจ็บเจ็บ อ่ะจงรับคืนไป สับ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  อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
โอ้ดีนะไพ่เขาไม่แรงมากครับ ก็ โดยรวมถือว่ามันเป็นการ sup เป็นตัว support ที่ ไม่ใช่ sup ที่ skill แบบเหมือนตัว sup สมัยก่อนแบบใช้ skill เพื่อ support แต่ว่ามันจะเป็นเชิงอืมโดนตาบอดคู่ มันเป็น support เชิง โอ้โอ้โอ้มันเป็น support เชิงแบบ passive อะยืนเฉยๆก็แบบ support skill support จริงๆก็มีไอเนี้ยขจัด buff และ heal โอ้พูดปุ๊บมาปั๊บ ซึ่ง ดีแล้วทำ damage ด้วยมันไม่ใช่ skill แบบ support สมัยก่อนที่แบบ ก็ buff ก็ก็ก็ขอ buff อะแล้วก็เสีย turn ไป turn หนึ่งอะไร มันก็ยังพอมี damage อยู่บ้าง โอ้โห อ้า พูดไม่ออกเลย เจอดอกนี้ไป อือหือโดนซ้ำอีก ตาย จังหวะ skill เขาดีเนาะ เนี่ยแล้วโนอากว่าจะโต้แบบนี้ มันสายไปแล้วอืม หอนไปทีหนึ่ง อืมกัดมิเลียตายอย่าโดนโต้นะโอ้โหไม่โดนโต้แต่โดนแทง โอเค โอเคโอเค จังหวะเขาสวยครับจังหวะเขาสวย
แต่มันก็สนุกดีเหมือนกันนะนะ
สวยจริงๆหมาออกล่างหมาออกบนไอยหมาออกล่างหมาออก จะเรียกไงหมาออกบนเพิ่ม damage หมาออกล่างซัด damage หมาออกบนปิด damage ครับ นะ สวยจัดๆก็ชนะผมไปเถอะ
ตามบัญชาเทพธิดา
ฮะเดี๋ยวดิ เออเข้าใจว่ามันเป็นท่า buff แต่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้มั้ง เนี่ยถ้าผมยังใส่มิเลียอยู่ท่านี้จะไปแทงหน้ามิเลีย อืมโตไป ตัน มาครับไฟเผาไป อืม ไม่น่าจะขัดมันเท่าไหร่ มีลด damage ห้าเป้า มาครับท่านี้โคตรจะแรงเจ็ดร้อยไม่สนพลังป้องกันเจ็ดสิบเฮ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยเท่าไหร่วะ สามร้อยไม่สนใจสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยนี่แทงทีหน้าสะบัดเลย
ล่วงลับแห่งนรกภูมิ
มาครับ
จะนำพาเจ้าไปสู่อเวจีเอง
เอาเวจีเองอืม
ในนามของเทพธิดา
โอ้มีการไปตีเสริม ชิบหายแล้ว โนอาต้องโตโอเคอย่างน้อยติดไฟเผาก่อน มาครับล้างสถานะไปก่อน เข้าเพียวฮาร์ด ไปเพิ่มเลือดไป สวย มาครับเพิ่ม cooldown อีก อย่าเล่นอย่าเล่น บอกมิเลียฉันมีเพิ่ม cooldown ใช่ไหม เฮ้ยได้ โอ้แต่ตาต่อไปเขาจะ แทงเอาเวกห้าเป้ามา จมน้ำไป ดังกว่านี้อีกแต่ ตีไม่ติด เอส บี เอ นะฮะ <coughs> อุยะ อืม ลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ ขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลยตบมาขอโต้ได้ไหม
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
เฮ้ย
ขวางข้าแล้วก็จะฆ่าทิ้ง
เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆโดยรวมประมาณนี้นะ <laughs> คลิปอาจจะสั้นหน่อยแต่ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูของ ของมันคล้ายๆกับ คล้ายไหมวะ ก็คล้ายๆกับทีมก่อนหน้านี้ผมนั่นแหละโนอาผมเป็นหนึ่งเร็วหนึ่งคีเพื่อให้ติด สถานะจริงๆเปล่าหรอกอาวุธ ความเร็วผมหมด พูดตรงๆตามนั้นส่วนของเป็นสองโต้นะแล้วก็เจมเนี่ยเน้นเป็นพวกเลือดๆไปเลยแล้วก็เป็นอัตราโต้แล้วก็บล็อก ดีขึ้น ต้านสถานะผิดปกติ อันนี้เอามาเสริมนิดหน่อยเผื่อแบบ ปุ๊กไปติดอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็เป็นแหวนบล็อกกับฮิวนะ เพราะว่าก็ช่วยได้อยู่เพราะโนอามันไม่มีอะไรฟื้นฟูเลือดเหมือนทาราทาราแบบเอาเวกยังฟื้นฟูเลือดได้ เศษ แน่นอนครับเป็นตัวสถานะแล้วพึ่งกับพิษมากผมก็เลยใส่เป็นสองคิเพิ่มเพิ่มอัตราสำเร็จไป มีพลังชีวิตสองอัน <coughs> มันยืนได้เพราะว่ามี buff พวกอึดๆของเนี่ย โนอาทาราตอนแรกผมใส่เป็นงี้นะแล้วไอ้นี่เป็นมิเลีย แต่ตอนนี้มี Rosie มาก็ใช้ได้ครับ เหมือนเดิมครับ เพิ่มต้านสถานะผิดปกติ จริงๆมันไม่รู้จะใส่ gem อะไรแหละ ส่วน gem อันนี้ผม ไม่มี gem เลือดหนึ่งก็ใส่นี่ไปพังๆก็ก็ใช้ได้นะ อันนี้ก็ต้านสะท้อนครับเผื่อ ยิง skill ไปโดนยักษ์แล้วเจ็บเองอะไร อาวุธครับสองความเร็วสองเลือด มี gem เลือดหนึ่งให้นางหน่อยว่านางค่อนข้างจะบอบบาง เอ่อมีเพิ่มความเร็วเป็นปกตินะครับแล้วก็อัตราการใช้ skill เพราะว่าถ้านางออกจริงๆก็คุ้ม <coughs> คุ้มอยู่แล้ว แหวนก็เป็นบล็อกกับตีไฟเผานะ เอ่อพระแม่นะฮะ Rosie เราก็เป็น สองขี ก็ตามนั้นครับตัวนางก็ เจ้าจุดอ่อนก็ได้นะ สองจุดอ่อนแล้วก็ให้บันบอลมันบวก damage บวกอัตราคีเอาเออมันก็ใช้ได้เหมือนกันและท่าบนอะแรงมาก สองเลือดครับ อันนี้คือ gem ของ มิเลียสองชิ้นนะเอามาใส่เลยแล้วก็ เอาเป็นต้าน cooldown มาแทนเพราะว่าเผื่อเจอเศษเขา มาง่ำหัวแล้วก็ ยืนเอ๋อก็เลยแบบอืมใส่ gem ให้ แล้วก็เผื่อฝั่งตรงข้ามเล่นทาราเหมือนกัน ก็อย่างน้อยก็มีตัวนี้เป็น คอยช่วยอยู่ มีขจัด buff ครับแล้วก็มีเร่ง turn เพิ่มเพราะว่าท่าบนเธอ ใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะมีท่าหนึ่งเร่ง turn หนึ่ง turn ก็ให้มันเป็นเร่งสอง turn
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
ท่านี้แหละ อ่า ใช่ครับ ก็ให้มันเร่ง turn เพิ่มเข้าอีก
นี่สิ
ส่วนหมาก็
การล่า
โอ้ไม่ชอบดูแบบเนี้ย เอามา ส่วนหมาก็ เนี่ยแหวนมิเลียเอามาใส่เลย ก็เป็นสองคีย์นะฮะ ก็สถานะหมาก็มีผลอยู่เหมือนกันอัมพาตก็ มีแค่ตัวพี่แกคนเดียวที่มีในทีม ในเกมด้วยมั้งเออที่ใน meta นะ ก็จำเป็นอยู่ ของก็สองเลือดครับ ประมาณนี้มีเพิ่มความเร็ว awake ให้มันข่วนเร็วๆแล้วก็กันสะท้อนเผื่อข่วนแล้วโดนหน้าตัวเอง เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ แล้วก็ตามนี้ครับ โดยรวมก็ ทีมมันก็โอเคนะ ผมเล่นมาก็ เล่นมาก่อนหน้านี้อยู่หรอก แต่ว่าไม่ไม่ได้อัดเพราะว่าผมเล่นในมือถือนะ นี่ผมก็เพิ่งมาว่างมานั่งอัด ก็ทำตาม ที่ผมสัญญาแล้วครับพ่อแม่ก็ ขอให้ ออกมาอีกนะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ขอบคุณนะครับที่นั่งดูมาถึงจุดๆนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ เป็นการรีวิวให้ดูว่ามันก็ใช้ได้อยู่ โอเคครับไปแล้วครับ
命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは輝く閃光のように導いてく。遠く離れても一人じゃないから、握った手を離さず君のために生きてゆく。